ซีนคัท
กลับมาแล้วค่ะกับรายการซ
ครับ สีี
นคัท
คัท
ต้องตบแรงไหนมันต้องมีเสียงหน่อย
ยุงกัดพอดีเลยตบแรงหน่อยอ่ะ
เออเอาล่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมเรามีข่าวในแวดวงการภาพยนตร์มาฝากกัน
ครับ
ใครที่อยากจะแบบไม่พลาด ใครที่แบบชอบดูหนังเนี่ยต้องฟังรายการต้องดูรายการเรานะ
ใช่
ดูแล้วแบบคุ้มนะ
ถูกต้องนะฮะ
สองชั่วโมงครึ่งแน่นๆกันไปเลยนะคะ
ชั่วโมงครึ่งก็พอสองชั่วโมงครึ่งเลยเหรอ
เอาสองชั่วโมงครึ่งเหรอเอาก็กะเพิ่มเวลาตัวเอง
เออ แกจัดยี่สิบชั่วโมงไหม
ดีมากก็ดีที่สุดนะ
เอออยู่ที่นี่เลย
เออ ดอนนี่กินนี่เลยนะคะ น้ำไม่อาบด้วย
นั่งจัดอยู่มีก็มีกับข้าวครับกับข้าวเนี่ย
ใช่ไง
ก็เลยไป
พี่ปอนอ่ะป่วนรายการ
เออนะ อ่ะมาเริ่มที่ข่าวแรกครับผมนะถึงแม้ว่าหลายๆคนที่เป็นคอหนังที่ชอบชื่นชอบเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมอืมอืม
มายาวนานหลายภาคนะครับก็จบบริบูรณ์ไปแล้วก็ไม่มีภาคต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับผมนี่ซึ่งล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ความสนุกครั้งใหม่แห่งตำนานโลกเวทมนต์จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย มาเหรอ
เออนะฮะพอเว็บไซต์ Movie Web นะครับได้รายงานถึงคำยืนยันของเควินนะฮะขอเสียงแบบว่าสำเนียงนิดนึงเควินชิจิฮาระเออนะฮะผู้บริหารค่าย Warner Brothers ครับก็ว่าเขาบอกว่าหนังสือชุด
ครับผม
Fantastic Beasts
อืม
and Where to Find Them นะครับหรือว่าชื่อไทยเนี่ยก็คือสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่
ค่ะ งั้นแสดงว่าจะต้องเป็น
สารคดีป่ะ
ใช่จะต้องเป็นแบบ
หรือไง
เอ่อ อะไรนะ เกาะเกาะมหัศจรรย์อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า ไม่หรอกก็แปลตรงตัวไงแปลตรงตัวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเข้าฉายจริงๆคงคงไม่ใช่ชื่อเนี้ยนะฮะ
เออเออ คงไม่ไม่ได้แปลตรงตัวอืม
เออนะเขาบอกว่าเป็นผลการเขียนของ เจ เค Rowling เจ้าเดิมเลยของ Harry Potter เดียนะฮะก็กำลังจะถูกสร้างเป็นหนังไตรภาคนะครับผมนะซึ่งก็บอกว่าเรื่องราวเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวเจ็ดสิบปีก่อนหน้า Harry Potter อีกนะ
อืม
เออ Harry Potter นี่ก็เรียกว่า
ก่อนแฮร์รี่เกิด
ก็เรียกว่าเก่าแล้วนะรถไฟยังเป็นรถไฟไอ้น้ำรางใช้น้ำอยู่เลย
อืม ใช่ใช่ อืม
นะฮะซึ่งเขาบอกว่าก่อนแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยจะเดินทางไปที่ยังฮอกวอตส์นะครับตัวละครหลักของเรื่องคือศาสตราจารย์ด้านสัตว์วิทยาชื่อนิวส์คาร์แมนเดอร์นะฮะผู้เขียนตำราเกี่ยวกับสัตว์มหัศจรรย์เนี่ยแหละนะครับเป็นหนังสือของนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งของฮอกวอตส์
อือฮึ ค่ะ
ที่ต้องอ่าน
อืม
นะครับทั้งนี้เนี่ยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงหนังสือชุดพิเศษที่ได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์เท่านั้นไม่ใช่ภาคต่อของแฮร์รี่นะ
อ๋อ
นะเออ
ก็คือเป็นคล้ายๆกัน แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคือใครอยากได้อารมณ์ประมาณแฮร์รี่เนี่ยก็ไปดูเรื่องนี้ได้
ใช่ เอาไปไปดูเรื่องนี้ปีหน้าแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เรื่องราวก่อนก็ไปอ่านหนังสือได้นะครับผม Fantastic Beasts and Where to Find Them นั่นเอง
ไปอ่านก่อน ใช่แล้ว ค่ะ ไปหาอ่านได้เนาะหนังสือแปลมีเยอะแยะมากมายนะคะเรื่องต่อมาไม่ต้องแปลค่ะ
อ่า ครับ
เพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์ของไทยเรานั่นเองนะคะ สมเด็จพระนเรศวรค่ะสำหรับครั้งนี้เป็นห้าแล้วนะ กับยุทธหัตถีนั่นเองค่ะ
อืม
คือเรียกได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่สุดยอดของตำนานไทยของเราเลยนะคะ เพราะว่าท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเนี่ยเป็นผู้กำกับเองด้วยแล้ว
ครับ
แล้วก็คือท่านจะชอบเอ่อสร้างหนังอะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นการบันทึกบันทึกบันทึกภาพด้วยฟิล์มภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของเมืองไทยด้วยนะ ในตอนนั้นนะคะ
ใช่
เอาล่ะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยใครที่อยากจะดูหรือว่ารู้เกี่ยวกับเรื่องสงครามยุทธหัตถีนะ เน้นเลยนอกจากเนื้อเรื่องจะสวยงามแล้วภาพก็ยังสวยงามด้วยมีตอนแบบเขาเรียก
ขึ้นช้าง
ศัพท์เขาเรียกว่าอะไรช้างตอนงาประสานกันน่ะ
อะไรชนช้าง
ชนชะเออตอนในสงครามอ่ะสวยมากเลยนะคะเรื่องราวเนี่ยดำเนินไปด้วยความเข้มข้นสุดขีดจริงๆ
ใช่ไหม เออ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเข้าโรงภาพยนตร์เมื่อไหร่ต้องติดตามให้ได้นะคะเป็นการอุดหนุนหนังไทยด้วย
เรือ รู้สึกว่าจะเป็นเดือนหน้า
เดือนหน้าได้แหละมั้งใกล้ๆนะคะกับ
อืม
ตำนานสมเด็จพระนเรศวรห้าเอ่อผมตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชห้ายุทธหัตถีค่ะ
ใช่ครับนะเรื่องนี้จริงๆมีคิวจ่อฉายตั้งแต่ตอนช่วงประมาณปี สองพันสิบสองปลายปี
อืม ค่ะ
แล้วก็เลื่อนมาเรื่อย
แต่ว่า เหมือนเขาจะไปดัดแปลงปรับเปลี่ยนอะไรด้วยแหละ ที่ผ่านมา
ๆอ่าใช่ด้วย
ได้ผู้พันเบิร์ดมาแสดงเหมือนเดิมนะคะ
ถูกต้องนะ
เอาละ
เอาละนะครับมาต่อกันที่ข่าวต่อไป
เออ
นะครับข่าวนี้ฮะใครที่เป็นสาวกของคอหนังของเขาเรียกว่า Marvel Hero
อืม
นะฮะ Marvel Studio เนี่ยแหละงานนี้ต้องหลั่งน้ำตาแล้วแหละนะฮะเพราะว่าเราจะไม่เห็นหน้าโรเบิร์ต
ทำไมอ่ะ
ดาวนีย์จูเนียร์ใน Iron Man อีกต่อไป
ทำไมอ่ะ
เพราะเขาหมดสัญญาแล้ว
อ๋อก็เป็นไรก็เซ็นใหม่ใช่
อ่ะ นักแสดงเนี่ยไม่ไม่ไม่เขาไม่เซ็นใหม่
อ๋อ
คือเขาก็จะบอกว่ามีการเซ็นสัญญาว่าสมมุติว่าอ่า
อืม
Marvel Hero เนี่ยเราจะสัญญาให้คุณเล่นกี่เรื่อง
อืม
อ่ะดาวระบทเนี่ยก็เซ็นไว้ประมาณห้าเรื่อง
ค่ะ
Iron Man สามภาค
อืม
กับตัว The Avenger
อือฮึ
อีกสองเรื่อง
อืม
อีกสองภาค
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เหลือแค่ The Avenger
อืม
ที่ยังไม่ได้ที่ยังถ่ายอยู่ก็คือเรื่องสุดท้ายเราจะได้เห็นหน้าโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ใน Marvel ละในบทบาทของ
อ๋อถ้างั้นก็ต้องรีบไปดูอะดิ
Iron Man
ค่ะ
นะครับผมซึ่งเขาบอกว่างานนี้เนี่ยคนใหม่เนี่ยเขากำลังจะหามาอยู่แต่ที่แน่ๆเนี่ยลักษณะรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายกันเป็นลักษณะเดียวกัน
มันก็ไม่ มันก็ไม่อินแล้วอะนึกออกไหมคือเราอินกับคนแรกไปแล้วเหมือนเราดูเปาวุ้นจิ้นอะ
เออ เออ
ฉันก็จะอินกับภาคแรกที่
ส่งส่งไว้ฟงเอาจริงเทียน
เปาวุ้นจิ้นคือเปาวุ้นจิ้นก็ต้องเป็นคนนี้จันเจ้าก็ต้องเป็นคนนี้
อืม ใช่
คนไหนมามันก็ไม่หล่อแล้วอะ
เออ
เออ
นี่เหมือนนะ
เหมือนไหม
เหมือนนี่
เหมือนสารน่ะเหรอสารไคฟงอะเหรอไหนเล่า
นี่ นี่ นู่นไง
อ๋อเออเออ
ช่องนี้เธอจัดจัดตอนเช้าอ่ะ
เอออ๋อโอเคโอเคเหมือนใช่ไหม
ช่องนี้ตอนเช้า
เหมือนใช่ไหม
บอกจะไปเฮี้ยวันนี้เออเหมือนนะ
เออเออ ท่านเปาใช่ไหม
เออท่านเป่า
เออ
นะ
เนี่ยถ้าอย่างนั้นก็ต้องรอดูถ้าเกิดแบบคือคนที่จะมาแทนเนี่ยมันมันกดดันนะที่จะทำให้คนมาชอบเหมือนเดิมอ่ะ
เออเหมือนกับของเก่าก็ทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่หรอกเขาบอกว่ามีข่าววงในบอกมาว่าคนที่จะมาแทน
เออ อืม
โรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์เนี่ย
ค่ะ
คือบรูซ แบรนเนอร์
อื
นะฮะ
ม
น่าเดี๋ยวเรา
อาจจะใช่ไหมล่ะ
อาจจะอาจจะเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับแต่ยังไม่รู้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะฮะก็จะใครก็แล้วแต่ยังไงสาวกมาเวลก็ดูอยู่แล้วแหละติดตามกันอยู่แล้วแหละนะจ๊ะ
อืม ใช่ไหมก็ถ้าจะตามโรเบิร์ต
อืม
ดาวนีย์จูเนียร์ก็ก็ตามไปในเรื่องถัดไปแต่สาวกมาเวลเขามาเวลเขาก็ทำหนังดีอะเนาะยังไงก็ติดตามต่อไปแล้วกันนะคะแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าใครจะมาแทนนะคะอ่ะหมดเวลา
ครับ ครับผม
วันนี้เนี่ยฝากคำคมทิ้งท้ายดีกว่า คน มีปัญญาอย่างฉันเนี่ย
อ่ายังไง
ปัญญาดี
ปัญญาดี
ปัญญาไม่ใช่สมองนะเออปัญญาดีอย่างฉันเนี่ยก็มีคำคมมาฝากกันนะคะ
เออ อ่ะ
ได้ฟังไหมเพลงคิดถึงวิทยา
ไม่ต่างกันกับใจ
กับใจ
ฉันหรอกหรอก
ฉันเลิกนะจากวง twenty-five hour ฉันก็ร้องมั่วอย่างเงี้ยแหละนะคะคำคมวันนี้ค่ะฝากกันไว้แล้วกันนะคะว่าบางสิ่งบางอย่างอาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่สามารถรับรู้ได้ด้วยใจนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราสื่อสารหรือว่าพูดคุยกับใครเนี่ย คุณพูดคำโกหกออกไปเนี่ยบางคนเขารู้นะ เขารู้สึกได้แล้วเขาก็
อืม ใช่
จับผิดคุณได้แต่อยู่ที่ว่าเขาจะแสดงออกมาให้คุณรู้หรือเปล่าว่าเขานั้นรู้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจริงใจให้กันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะทำให้คุณเนี่ยอยู่ในสังคมได้มีความสุขแล้วก็
ครับ
เธอทำให้ดำเนินชีวิตไปอย่างที่โดยที่ไม่มีใครแบบคิดปองร้ายด้วยนะอืม
ถูกต้องนะรวมถึงบางทีเนี่ย การที่เราแสดงออกเรื่องของความรัก
ค่ะ
นะครับเราอาจจะแอบชอบอยู่แต่อีกฝ่ายนึงอาจจะรู้แต่แรกก็ได้ว่าเราแอบชอบอยู่
เออ แต่ไม่แสดงออกว่ารู้
เพราะเราเรารู้ได้ด้วยใจ
เออมองแค่มองหน้าความเฮ้ยบางคนเป็นเหมือนกันบางคนแค่มองหน้ารู้แล้วว่าคนนี้ชอบเรา
เออ อืม
เออ
เคยดูหนังเกาหลีไหม
ไม่เคย
เรื่องล่าสุดเนี่ย
ไม่ดู
เรื่อง Who Came from
<laughs> เรื่องอะไร ฮะ
the Star อะไรอะ
อ๋อทำไมเขาทำไมเขาแอบรักกันใช่ไหม
เออนางนางเอกนางเอกทดสอบจ้องหน้าพระเอกสิบห้าวิบอกว่าเนี่ยฉันร้อนแรงมากเนี่ยถ้าฉันจ้องหน้าเธอสิบห้าวิเธอจะต้องหลงรักฉัน
ดูซิอย่างเงี้ยเหรอ เออเออเออ
จ้องหน้าสิบห้าวิ
อืม
พระเอกดึงมาจูบเลยเว้ย
เหรอ
เออดึงมาจูบปั้มเลย
แล้วชอบไหมอะ
เออฮะ
ชอบไหมล่ะพระเอกชอบไหมล่ะ
พระเอกก็ชอบสิพระเอกดึงมาจูบทำไมล่ะ
อ๋อ
นะ
เออเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากกันไว้ด้วยสำหรับรายการของเราซีนคัทเจอกันเป็นประจำทุกวันศุกร์สี่เอา
เออนะ ครับ พุธ <laughs> พุธสี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนเบอร์เบอร์
ไหว วันพุธสี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ
เออ นะฮะอ่ะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เออนะฮะทางช่อง Movie Max Channel นะครับ พี เอส ไอ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับผมและที่สำคัญถ่ายทอดเป็นระบบดิจิตอล เอช ดี
อุ้ยตายละเดี๋ยวครั้งหน้าต้องแต่งหน้าใหม่แล้ว
ใช่ กล้องนี้ import มาจากอเมริกาเลยนะ
อืม อืม
แต่ทีวีที่บ้านของคุณผู้ชมเนี่ยต้องรองรับดิจิตอลด้วย
ต้อง import ด้วยนะแต่ที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมส่ง
เออ
เอส เอ็ม เอส มาบอกฝันด้วยว่าฝันต้องแต่งหน้าใหม่หรือเปล่านะคะ
ครับ
สี่สองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดค่ะวันนี้หมดเวลาของฝันและซีแล้วนะคะพบกันใหม่วันพุธหน้านะคะสี่ทุ่มครึ่งกับรายการซ
ครับ สีคัดคัด
นคัท สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส ซีนคัท